สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยรัฐบาลเนาะสำหรับในงวดของวันที่ สิบหก กันยานะครับเนาะอ่ะก็เข้าเป็น สิบสอง งวดติดแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้ สาม ตัวมา หนึ่ง ตัวนะครับงวดที่แล้วตัวเจาะก็มาใน ห้าหก ตรงๆเลยนะครับเนาะอ่ะหลังๆก็มาในที่ในบนนะงวดก่อนก็เข้าเหมือนกัน หกห้า นะครับแล้วก็เข้าบนเหมือนกันนะ ห้าสอง ในครั้งก่อนนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรไหนไปไม่ได้เลยก็จะเป็นในสูตรปกพยัญชนะนะครับก็ไม่คิดว่ามันจะมาออกหรอกนะฮะทีแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะเข้านะ <laughs> ผลปรากฏว่าทำไปทำมาก็เข้าเฉยเลยนะครับในสูตรนี้สูตรแปลกๆนะฮะอ่ะท่านเก่าๆก็น่าจะยังจำได้ท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่มาทบทวนกันนะครับสูตรนี้เข้ามาตั้งแต่นู่นเลยนะฮะวันที่ สิบหก สิบหก มีนานะครับก็ง่ายๆเลยขั้นตอนง่ายๆก็คือจะเอาในนะครับ พยัญชนะตัวท้ายนะครับพยัญชนะตัวท้าย สิบหก มิถุนาอันนี้ล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในปก ชุมชนนะครับ งวดวันที่ สิบหก มีนา อืมเนี่ยล่าสุดก็จะเป็น ในปกชุมชนก็เอาตัวท้ายมาแบบนี้นะครับเนาะซึ่งถ้าไล่มาตั้งแต่ในนะครับต้นปีเลยนะครับนอหนูนี่นะฮะงวดวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก มีนานะครับนอหนูก็ลำดับที่ ยี่สิบห้าเนาะ เนี่ยก็เอาห้า ห้าตัวนี้นะครับก็จะไปเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มเนี่ยแค่นี้ ถัดมานะครับยอยักษ์ยอยักษ์ก็สามสิบสี่ ก็จะเป็นในที่ในสาม สี่ ห้าเนาะเพิ่มแต้มลดแต้ม งวดถัดมานะครับก็เป็นนอหนูลำดับที่สามสิบห้าแล้วก็เป็นในที่ในสี่ ห้า หกเนี่ยเนี่ยมันเหมือนกันเลขมันออกคล้ายๆกันนะครับเนาะอืม ถัดมาต่อเต่าก็ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นที่ในศูนย์ หนึ่ง สอง อันนี้ลอลิงนะเป็น สามสิบหก ก็ได้ ห้า หก เจ็ดนะเพิ่มแต้มลดแต้มลอจุฬานะครับอันนี้เป็นสัญจรเนาะอ่าสัญจร บึงกาฬนะครับแล้วก็สฤษีนะก็จะเป็นในที่ในสามสิบเก้า ก็ได้แปดเก้าศูนย์ แล้วหนูก็สองห้าเนาะส่วนมากก็จะลงท้ายด้วยห้าเยอะนะครับนี่ เนี่ยลงท้ายด้วยห้าเยอะสี่ ห้า หก มันก็ออกคล้ายๆกันนะครับแล้วก็สาม ห้าก็ต้องเป็นสี่ ห้า หกเนี่ยเดี๋ยวมาต่อกันเลย นะครับแล้วก็ยอยักษ์นะฮะก็จะเป็นในสามสิบสี่ ก็จะได้ในที่ในสาม สี่ ห้า แล้วก็งองูแล้วลำดับที่ศูนย์ เจ็ดก็จะเป็นในที่ในหก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็งวดที่แล้วบอใบไม้ยี่สิบหกก็จะเป็นในที่ในห้า หก เจ็ดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งนะครับในย้อนไปเนี่ยก็สิบสองงวดนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยในเลขเด่นสิบหกงวดยังไม่หลุดเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ในงวดแรกแล้วนะครับเนาะออกไปในที่ในห้า ห้าหกสาม สามสองอ่ะนี่ก็มาในหก หก แปด เจ็ด สาม หกอืมนี่ก็มาในที่ในสาม แต่ส่วนมากมันจะไปในที่ในบนนะฮะสอง สอง เจ็ด แปด ห้าอ่ะอันนี้ก็มาห้า แล้วก็สาม แปด แปด ศูนย์ หกอืมเนี่ยช่วงแรกๆก็มา ในล่างเนาะช่วงแรกมาล่างนะ หลังๆนี้ก็เริ่มมาบนแล้วนะครับเก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้าเนาะแล้วก็แปด เจ็ด สาม ห้า สองก็เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะอ่าก็มันก็เป็นเพียงสถิตินะบางทีเลขออกมานะครับสูตรนี้อาจจะหลุดก็ได้นะในงวดล่าสุดนะครับ เนี่ยเข้าทุกงวดเลยนะครับนี่เก้าเนี่ยเนี่ย เริ่มจะมาบนแล้วเนี่ยมาบน เก้ามาหก แล้วก็ในงวดนี้นะครับถัดมาก็เป็นที่สาม สอง สี่ สอง หก นี่ก็มาสี่นะครับแล้วก็ ถัดมาเป็นแปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ แปด หก ห้า หก สามแล้วก็ในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ที่สาม ห้า หก แล้วก็สาม หนึ่งเนี่ย ก็มาในบนนะครับหลังๆนี่มาในบน มาในบน นะครับ อ่าสี่ก็มาในบน สี่ หกนี่มาในบน นะครับล่าสุดก็แสดงว่านะครับมาในที่ในบนนะครับเนาะพยัญชนะ ก็เอาแค่แถวข้างบนนะครับนี่ แถวข้างล่างไม่เอานะตัดทิ้งไปเลยนี่คำว่าบ้านท่ามะขามนี่ตัดทิ้งไปเลยนะเอาแค่แถวข้างบนก็ นวัดวิถีนะฮะก็ถอถุง ถอถุงนะฮะถอถุงก็นะพยัญชนะไทยก็จะเป็นลำดับที่ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสองก็แสดงว่าในงวดนี้ต้องมีเด่นหนึ่งเด่นสองเด่นสาม มาแน่นอนแล้วก็หวังว่าจะเป็นในงวดที่เข้าสิบสาม งวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดของวันที่สิบหก นะครับ กันยาปีหกแปด หวังว่าจะมีหนึ่ง สอง สามนะหลายๆสูตรนะฮะก็ให้มาเลขหนึ่ง สอง สามอยู่ ถ้าจับแบบเดิมนะครับเหมือนในงวดที่แล้วก็จะเอาในงวดก่อนนะครับมาในลดแต้มนะครับก็จะเป็นห้า สี่ หกลดไปห้าเนี่ยเหมือนในครั้งก่อนก็ลดแต้มเหมือนกันที่เข้าหก ห้า นะครับ ก็จะได้นะครับในที่ ในหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ห้าชนนะก็จะเป็นในที่ที่สี่ ห้า และก็หก ซึ่งนะครับมันก็มีที่เป็นหนึ่ง สอง สามนะครับเหมือนในงวดนี้ เหมือนในงวดนี้ซึ่งมันก็ออกไปสองบนสองล่างเลยเนาะ สองห้าสองศูนย์ซึ่งอ่ะมันมีอยู่นี่สองห้า อ่ามันไม่ค่อยออกเลขเดิมนะหรือจะตัดสองห้าออกไปเลยก็ได้นะหรือใครชอบสองห้าก็นำไปซื้อ นะหรือคิดว่าสองมันจะมาอีกนะครับก็มีโอกาสที่สองจะมาอีกนะครับ สองสี่สองหกนะที่น่าสนใจสองหกออกบ่อยนะครับสำหรับในปกอ่าปกแบบเนี้ยเนี่ยปกแบบเนี้ย เลขหกสองสองหกออกบ่อยนะครับเลขหกมาบ่อย โดยเฉพาะถ้าในปกเนี่ยมีรูปตะกร้าเนาะเออมักจะมีในเด่นเด่นหกนะฮะ อ่ะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมาก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับถ้าเน้นถ้าเน้นนี่ก็จะเป็นในที่ แต่สามนี่ดับบนเนาะสูตรผมนี่ อืมสามดับบนในหลักสิบนะ เลขดับอาจจะมาเป็นเลขเด่นก็ได้เนาะอ่าหรือเอาไปซื้อชุดล่างก็ได้เนาะในเด่นสามเน้นบนแล้วกันนะครับสำหรับในงวดวันที่สิบหก อ่าเปลี่ยนเดือนใหม่แล้วนะครับสิบหก สิงหาคมสิบหกกันยานะครับสิบหกนะสิบหกทับเก้า อ่ะนี่เลยนะครับ ถ้ามันดับก็ตัดไปซื้อแค่นี้นะครับ อืมแต่ผมก็ชอบในเด่นสองนะในงวดนี้ เพราะว่าครั้งก่อนมันมาสองทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะนะครับที่ให้มาเหมือนกัน อ่ะหรือใครคิดว่ามันจะมาไม่ดับหรอกนะอ่ะก็นำไปซื้อเลยกันนะครับเนาะหนึ่งสองสามเนาะครั้งก่อนหนึ่งสองสามมาสองมาบนมาล่างเลย ย้อนไปดูในงวดที่มันมาบนมาล่างมันก็ยังไม่มีนะครับ อันนี้สี่ห้าหกแต่มันก็มีสองมีบน มีสี่มีหก อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะ แต่ถ้ามันไม่ออก เหมือนกันกับในงวดนี้มันอาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้เนาะเออเนี่ยเลขดังเลยนะมันมันอาจจะออกสามสองก็ได้ สามสองหรือสามศูนย์หรือสองศูนย์ ห้าศูนย์เนาะ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์กับสามสองเนี่ย นะก็ก็อาจจะเป็นตัวรองก็ได้เนาะเนี่ยมันหนึ่งสองสามเหมือนกัน อ่ะอย่างนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับถูกแล้วกันนะงวดที่แล้วใครไม่ถูกนะครับงวดนี้ก็ขอให้ถูกนะครับขอให้โชคดีนะครับก็งวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะใครที่นำสูตรนี้ไปจับนะครับเนาะอ่ะแต่จับแบบนี้ก็ได้เนาะจับลดแต้มตรงนี้ก็ได้เพราะว่านะครับเนี่ยถ้ามันเหมือนกันเนาะห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดเหมือนกันนะครับมันมักจะมาคู่กับเลขคู่นะครับซึ่งในล่าสุดงวดที่แล้วห้าหกเจ็ดก็คู่กับเลขคู่ก็คือศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะก็มาก็เข้านะครับในตรงนี้ ก็หวังว่าจะเข้าอีกแล้วกันในสูตรนี้เป็นสิบสามงวดติดๆนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครอยากได้ในสูตรไหนครับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ